ทำข้อมูลพี่ไม่ผิด หนึ่ง
อ๋อ
อ่ะไปนะถ้าอย่างนั้น
อันดับหนึ่งใช่
อ่ะ Nunew หาวันนี้คือวันแห่งความภาคภูมิใจของเราแล้วตลอดระยะเวลา3
ครับ
ปีครึ่งมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
อ๋อก็ ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยได้ มาทั้งหมดประมาณ3 ปีครึ่งครับเพราะว่าเรียนจบ3 ปีครึ่งด้วย ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในมหาลัยเยอะขนาดนั้นเพราะว่าโควิดด้วยครับก็แบบทำให้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามอเท่าไหร่แต่ว่า จบเลยครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันมาเลย
Nunew 3 ปีครึ่งนี่เราเรียนจบเกียรตินิยมมาเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะเป็นไงบ้างกว่าจะได้วันอันนี้มา
อ๋อ ก็โหก็ลำบากเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับถ้าอย่างช่วงปี1กับปี2เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้หนักขนาดนั้นครับก็จะทุ่มไปเรื่องเรียนเต็มๆเลยแต่ว่า พอเริ่มปี2ขึ้นปี3แล้วก็ปี4เนี่ยผมเริ่มทำงานแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งช่วงปี3ปี4เนี่ยถือว่าหนักหนักที่สุดสำหรับใน4ปีแล้วแหละครับแล้วบวกกับเราต้องทำงานด้วยกว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกันครับ
ตอนนั้นเราโฟกัสยังไงเรื่องการเรียนเพราะว่ามันจะต้องนะเกียรตินิยมอ่ะมันไม่ได้มากันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามทุ่มเรื่องเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ เราจะละเลยเรื่องงานก็ไม่ได้เพราะว่างานก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมันเป็นสังคมของการทำงานแล้วครับเราก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่จะต้อง ควบคู่ระหว่างการเรียนกับการทำงานไปด้วยให้ได้ครับ
หลายคนค่อนข้างชื่นชมเพราะว่ามันค่อนข้างยากกับการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ขอบคุณ <laughs> มันก็ยากจริงๆครับแต่ว่าจริงๆผมอะจะ เรียนจบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีตัวคนเดียวครับจริงๆมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมอะ ก็มีงานทุกวันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเรียนด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเรียนออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆที่ทำให้แบบ บางทีเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ไงครับอาจารย์คอยผ่อนผันให้ว่า อาจจะไม่ต้องเข้ามาเรียนครบทุกครั้งก็ได้ลาได้ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราก็ออกไปทำงานเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้อง มีความรับผิดชอบกับการเรียนแล้วก็เรื่องการทำงานส่งแล้วก็การมาสอบหรือว่าการ present งานต่างๆให้ครบถ้วนให้แบบ ให้ดีเหมือนนิสิตคนอื่นๆครับ
สาขาที่เรียนจบคือสาขามนุษยศาสตร์
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีนเป็นไงบ้างการเรียนจบคณะนี้ภาษานี้แล้วจะไปต่อยอดอะไรยังไงนู่น
จริงๆก่อนที่จะเข้าวงการมาช่วงประมาณช่วงม.6 ครับผม คิดไว้แล้วแหละวางแผนว่า อ่ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันครับวางแผนว่าเราอยากจะขอทุนไปเรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับเพราะว่าอยากจะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาทุกๆวันเงี้ยครับแต่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิงเราก็คิดว่า งั้นเรียนที่นี่ก็ได้แหละแต่ว่าก็เรียนภาษาจีนที่เราชอบเหมือนเดิมนี่แหละครับเราก็ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยจนตอน ที่ผ่านมาก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าจริงๆอยากจะเรียนปริญญาโทด้วยครับอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่จีนเหมือนกันแต่พอเราทำงานมาเรื่อยๆเราก็ เรื่องเรียนก็จริงๆปริญญาโทเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แหละครับถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่านี้เราก็ยังไปเรียนได้อยู่งั้นตอนนี้เรา ทำงานก่อนดีกว่าครับ
งั้นแสดงว่าเรื่องปริญญาโทต้องเบรกไว้ก่อนเหรอช่วงนี้ทำงานก่อน
ช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนดีกว่าครับแต่จริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรา สมมุติผมแบบ ทำงานไปเรื่อยจน รู้สึกว่าโอเคเราอยากเรียนปริญญาโทแล้วเราก็อาจจะไปเรียนก็ได้ครับ
ถ้าเกิดเรียนต่อปริญญาโทอยากต่อสาขาอะไรไม่มี
ก็เกี่ยวกับภาษาจีนนี่แหละครับอาจ จะเรียนด้านภาษาจีนโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าชอบภาษาจีน
ทุกวันนี้ก็ถือว่าต่อยอดไหมคะเพราะว่าเราเองก็ได้สื่อสารกับแฟนๆด้วยอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าได้ใช้ครับ
ได้ไหม
ได้ใช้เหมือนกันครับ ตอนแรกๆคิดว่าอาจจะก็คิดเหมือนกันว่าเราเรียนจบภาษาจีนมาแล้วเรามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าครับแต่ทุกวันนี้ก็คือได้ใช้เยอะ เหมือนเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่า Inter fans ที่ใช้ภาษาจีนก็เยอะมากๆเลยครับ
ครอบครัวว่าไงบ้าง fulfill ขนาดไหนพ่อแม่อะไร
อุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ก็แบบปลาบปลื้ม <chuckles> ภูมิใจมากๆเลยครับพวกท่านมักจะบอกว่า แบบภูมิใจมากๆเลยที่ เราเรียนจบแล้ววันนี้เรามีงานทำที่ดีแล้วด้วยครับ
เขามีของขวัญอะไรให้ไหม
เขาเพิ่งบอกเมื่อเช้าเลยครับว่าเรามีเยอะแล้วเขา <chuckles> ไม่ให้แล้วกัน <chuckles> เรามีเยอะแล้วเขาไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้ก็คงไม่เป็นไรแต่
เซอร์ไพรส์เลย
อืม
ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากคุณพ่อคุณแม่หรอกครับแค่แบบ ได้มีเวลาด้วยกันอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้วครับ
ของขวัญให้ตัวเองล่ะคิดบ้างไหมว่าตัวเองอยากได้อะไรสักชิ้นหนึ่งในชีวิตเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของผมเหรอครับตอนนี้ก็ ยัง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยากซื้ออะไรเท่าไรครับมีอย่างหนึ่งที่เก็บเงินอยู่คือซื้อบ้านครับ <chuckles> ซื้อบ้านใหม่อยู่ครับ
อันนี้คืออยากเป็นบ้านของตัวเอง
ให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
เป็นบ้านของครอบครัวบ้านหลังใหม่
ใช่ครับ เป็นบ้านหลังใหม่
แฟนครับ วันโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ทั้งหมดเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้โฮเมื่อกี้เดินออกไปดูมาแล้วครับก็แบบเยอะมากๆเลยแฟนๆแบบ เหมือนผมอะดีใจมากๆเลยที่วันเนี้ยเป็นวันที่แบบ เป็นวันรับปริญญาของผม ก็มีแฟนๆหลายคนเลยที่ไม่เคยเจอผมมาก่อนแล้วก็ได้มาเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบางคนก็แบบมาจากต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยที่มาถึงที่นี่เลยครับแม้ว่าจะไกลมากๆก็ตามแล้วก็มีแบบซุ้มดอกไม้เงินมีของขวัญมาให้เยอะแยะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วก็ขอบคุณ Inter Fans ด้วยครับที่บินมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เดินไปก็มี Inter Fan ชาวจีนทักทายกันเยอะเลยครับ
รู้ไหมมูลค่าทีมงานแอบกระซิบพี่มาว่ามูลค่าเกือบ5 ล้านสำหรับวันนี้
ยังไม่รู้มูลค่าเลยครับ
<laughs> ดูแล้วเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
ก็เยอะโอ้โฮเยอะเยอะมากๆเลยครับผมจะเก็บเงินนี้แหละเอาไปซื้อบ้านครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบโอ้ยมีของขวัญวันรับปริญญาวันนี้จริงๆวันรับปริญญาของผมอาจจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำครับใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมา congratulations ในวันนี้ครับ
หลังจากนี้เรื่องการทำงานตอนนี้คือจะ100%เต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนแล้ว
ก็จริงๆไม่ต้องห่วงมาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่าผมจบ3ปีครึ่งด้วยครับจริงๆเหมือนเรียนจบตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้รับปริญญาเท่านั้นเองครับ
เฮียล่ะเฮียล่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่วัยทำงานเต็มตัวแล้วครับแต่ว่ายังเด็กอยู่ครับยังไม่เป็นผู้ใหญ่ได้ไหม
หลายคนหลายคนลุ้นว่าเฮียจะให้ของขวัญอะไร
เออใช่
ผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าเฮียจะ สรรหาอะไรมาให้ผม
<laughs> สนา
เพราะว่าที่ผ่านมาเฮียก็แบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับก็ไม่รู้ว่า เฮียไปเอาไอเดียที่จะ หาของขวัญอันนู้นอันนี้ที่มันแบบคอยเซอร์ไพรส์เราทุกรอบเลยมาได้จากไหนครับ
วันนี้เฮียบอกไหมคะว่าจะมา
ลุ้นเออมี ว่าจะมา
เฮียบอกว่าจะมาครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมากี่โมงเพราะผมก็ไม่ได้ถามด้วยครับเพราะว่า เผื่อแบบเฮียอาจจะอยากแอบมาหรือเปล่าตอนไหนเราก็เลยไม่ถามละกันเขาอยากมาตอนไหนก็เดี๋ยวเขาก็มาครับ
เราลุ้นหนัก ลุ้นหนักไหมซีว่าเออถ้าพิเศษมาให้ยังไงทำอะไรสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดอยู่ครับว่าวันนี้เขาจะมาไม้ไหนครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาแบบปกติเลยเขาต้องมีอะไรตลอดแต่ว่าจริงๆวันนี้ ถึงเขามาแบบปกติจะแบบไม่มีอะไรเลยเราก็ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแค่เขามาเราก็แบบดีใจ
ผูกโบมาหรือเปล่า
เอ้ย
เฮียเขามีหลุดหลุดไหมนุนิว
ผูกโบเลยเหรอ อะไรนะครับ
เหมือนแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบเหมือนมีหลุดออกมาว่าแบบ
เออ
เออ
จะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยวันครั้งนี้มีบ้างไหม
เหมือน ถ้าเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่มีหลุดครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล็กๆน้อยๆของเฮียจะเล็กน้อยขนาดไหนเล็กน้อยจริงหรือเปล่า
หนูรู้สึกไหมว่าคือแบบเหมือนเขาตั้งใจมาก
อืม
มาจะให้ของขวัญสักชิ้นอะไรเงี้ยเหมือนวางแผนมา
รู้สึกครับรู้สึกว่าของขวัญแต่ละชิ้นที่เฮียให้เฮียคิดมาดีมากๆเลยครับแล้วเฮียแบบเลือกที่คิดว่าผมชอบแล้วก็เข้ากับผมจริงๆของขวัญทุกชิ้นที่ผ่านมาเลยครับ
รู้ใจ
ใจเนาะ
รู้ใจก็รู้แหละครับไม่งั้นคงไม่ซื้อของที่ถูกใจผม <laughs> ขนาดนี้ ทุกชิ้นเลยที่ผ่านมาครับ
โอเคนะโอเคคร
เองขัอบคุณครับ
บ อันนี้ถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปลื้ม
เรียนจบแล้ว
แต่ว่าแต่ออก แต่ว่าแต่ออก ส่งรูปถึงฝั่งแล้ว
ส่งรู้ถึงฟัง
พี่หนุ่มส่งรูปถึงฝั่งแล้ว
ส่งรูปตรงฝั่งเลย
ครับ
นู่นนี่ตรงนี้หน่อยตรงนั้นก่อนตรงนั้นก่อน
เออเดี๋ยว อ่า
ครับ
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งไหนก่อน
กลางๆก่อนนะ
อ่ะ
ตรงกลางก่อน
ได้ครับ
รู้นิวกล้องพี่ก่อนนะ โอเคหนูได้อ่ะต่อกล้องนี้เลยลูก
ครับ
นุนิวคะฝั่งนี้ด้วยนะ
ครับ
มันติดไมค์ลูกต้องถอย
ครับ ได้ครับ โอเคหมุนเลยนะครับ
เออใช่มันติดทับเหงื่อก่อน
ซับเหงื่อเหงื่อน้องเต็มเลย
เหงื่อน้องเต็มเลย
เหงื่อน้องด้วย
เหงื่อน้อง
นุนิวซับเหงื่อก่อน
ไม่มีซับเหงื่อก่อนลูก
เอา
มันไหลไง
เหงื่อไหลแล้ว
ไปเสร็จยังฝั่งนู้นอ่ะ ฉันจะมาฝั่งนี้แล้วนะ กองน้องเขารออยู่
นุนิวคะเหยียบหลังหน่อย
ครับ
ซ้ายมือตัวเอง
นี่โอเคค่ะได้แล้วลูกหนึ่งสอง อ่านอีกทีลูกหนึ่งสอง